สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาให้ทุกคนเลือกว่า อืม เดี๋ยวเขาจะให้รวมสีนะคะ แป๊บนึงนะ ไม่เอาอะ ลบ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 วงกลมมันใหญ่ไป อ้าว โอเค ว่าในวงกลม นี้ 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 แล้วก็ในสี่เหลี่ยมนี้จะเป็นรวม นะคะ สีวงกลมเนี้ย ทุกคนจะให้เป็นสีอะไร อ่านเอา อ้าว ทำไมอ่ะ เขียนไม่ได้ อ๋อ ทำไมมันกลายเป็น อืม โอเค เลือกมาเลยนะ โอเค ทุกคนเลือกมานะคะ เลือกมานะ